หนาว
ก็มาเอาไทยงวดนี้นะครับ ก็คือว่ามาปิ้งไก่นะ ไม่ได้มาเลือกตั้งอบตอะไรเขาหรอกนะครับ มางานแต่งเขานครสวรรค์ก็คือว่าไม่มีอะไรกิน
นี่ต้องไปนครสวรรค์อีก
มาทุ่งใหญ่ก็ไม่มีอะไรกินนะมาไม่หนดก็ไม่ค่อยมีอะไรกินนะ
ไม่ค่อยมีอะ
มีแต่ไก่มีแต่เนี่ยนะ ก็มีแต่ไก่มีแต่ไก่ที่
คุณไม่ตัดกระเจี๊ยบแดงมีแต่ตัดกระเจี๊ยบแดงไม่ได้นอนนะ
มีแต่ไก่มีแต่ไก่มีแต่ตัวไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกมาไม่หนดอ่ะไม่ค่อยมีอะไรกิน
มันมีแต่ว่า
แต่มีไก่เป็นตัวให้กินอดอยากเหลือเกินเนี่ย
กระเจี๊ยบที่ซื้อมากินอะ
นะ
เจี๊ยบแกงส้มเหรอ
ตอนนี้ย่างไก่นะครับย่างไก่ย่างไก่นะครับ ตอนนี้ตอนตี 4:46นะครับ ก็ดูไก่เราครับซูมไก่หน่อยซูมไก่หน่อยฮะซูมไก่ซูมไก่หน่อยซูมไก่หน่อยนะครับ
ไม่รู้ไปไหนนะไปเก็บลูกใหญ่ลูกเท่า
อันนี้ท่านภูนะฮะท่านบีนะฮะภูริวิทย์นะฮะ ย่างไก่
มันจะกินง่าย
YouTube กูยิ่งไม่มีคนดูอยู่เหลืองอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ว่า คนก็ดูไม่มี
น้ำจิ้ม
ไม่ต้องทำเขาปรุงมาแล้ว
เลย
เขาปรุงเรียบร้อยแล้วป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเขาใส่ปรุงหมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ที่ผงอะไร
ไม่ต้อง
ดูด้วยว่าจะกลัวมันจะกินไหมเดี๋ยว
ฉันไม่จิ้มอ่ะอ่ะฉันไม่จิ้มอ่ะ
ที่ผงอยู่ไหน
ฉันไม่จิ้มอ่ะ
เออ
ฉันไม่จิ้ม
บีบมะนาวเฉย
ใช่
ไม่ต้องบีบไม่ต้องท
มะนาวแล้วก็
นี่คือไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างนะครับ มาบ้านไม่หนดไม่มีอะไรกินนะฮะ
ไก่ย่างงิ้วงามป่ะเนี่ย
นี่ไม่หนดบอกไป
ทุ่งใหญ่ไก่ย่างทุ่งใหญ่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 
ไก่ย่างทุ่งใหญ่นะไก่ย่างทุ่งใหญ่ไก่ย่างทุ่งใหญ่
อ๋อ
ำเมื่อกี้ก่อนฉันมาฉันก็กินก๋วยเตี๋ยวฉันก็ไม่เคยปรุงฉันก็กินแบบนั้นแหละ
นะรสชาติ
ฮอตสปอร์ตเปิดป่ะเนี่ย
จืด
อ่ะ
เปิด
ฉันก็กินฉันได้
นะ
อืม
โควิดเปล่าอ่ะ
ไม่ฉันไม่กินปรุงหรอกฉันไม่ชอบ
เต็นท์แล้วถูกเต็นท์หน่อยเต็นท์เรามีนอนนะฮะมันทุ่งมันทุ่งมันทุ่งเรามีเต็นท์นอน
กลาง10 ชั่วโมงอะ
เต็นท์เอาไว้โดดีดงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวดีดงเลย
เต้นเอาไว้โดดดีดง
แหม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 จองแล้วอันนั้นยา
อ๋อโดดีดง
อันนี้จองแล้ว
ต้นไม้แล้วก็มีนะฮะต้นไม้ต้นไม้
หักอ้าว
หักยกย้ายไปทำเขา
มันของเก่านะ
เอาเหรอ